อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมา สอนเทคนิคการเล่นบาคาร่านะผมเล่นยังไงให้ได้เงินจริงนะครับผม เล่นยังไงให้ได้บวกวันละนิดวันละน้อยนะผมมีเทคนิคมีสูตรนะอ่า ถ้าก่อนที่เราจะไปดูผมเล่นนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมสูตรนะทางเราก็ยังมีกลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมอ่ากลุ่ม วี ไอ พี ก็แจกสเต็ปแจกบอลกันทุกวันนะผมให้บินบอลกันตลอดนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มนำเล่นนะมีเซียนตัวจริงครับผม มานำเล่นให้ทุกคนพาบวกกันไปเลยนะครับเตรียมรับทรัพย์กันได้เลยตลอดทั้งวันนะทุกคนถ้าใครสนใจนะถ้าอยากเข้า เพียงแค่เปิดยูทหนึ่งร้อยบาทนะผมขั้นต่ำเนาะ ตอนนี้ก็มียังมีโปรโมชั่นนะผมฝากสามร้อยฟรีหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อ่าโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้จะมาเล่นบาคาร่าของค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Casino แล้วกันนะครับผมมีค่ายทั้งหมดสิบสามค่ายนะให้เลือกเล่นเราสามารถเล่นได้นะครับผมเลือกเล่นได้ไม่เบื่อ อ่ะ <coughs> ผมชอบเล่นของค่ายนี้นะเพราะมันเร็วดีนะทุกคนตอนนี้ก็มีเงินอยู่ที่ สองพันแปด นะครับผม สองพันแปด อ่า ผมเพิ่งจะเติมมา สองพัน นะได้กำไรมาแปดร้อยละ แล้วก็จะจะมาบอกเทคนิคของ ว่าเทคนิคนี้มันใช้ได้จริงนะครับ อ่ะไปห้องนี้เลยครับผม การเลือกห้องก็สำคัญนะผมการเลือกห้องก็สำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เราที่เราที่ถนัดชอบเล่นแบบไหนอะไรแบบไหน โอเค ไม้นี้อ่ะเราแทงปากเปล่าขึ้นก่อนแล้วกันนะครับผมผมว่าน่าจะเป็นไปที่ player นะ โอ้ยป๊อกแปดแน่ๆเลย เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อย ถ้าแทงก็ได้เงินแล้วนะผม <coughs> อ่าเทคนิคนะถ้าใครอยากได้นะผม add ไลน์ผมมาได้เลยนะ add ไลน์ผมมาได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับผม ผมว่า player เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะเซิร์ฟไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ การเดินเงินก็สำคัญนะการเดินเงินก็สำคัญก็ต้องทบเงินด้วยนะครับผมเก็บเงินไว้ทบด้วยนะครับ โอเคนะ อือหือ โอเคไทยเกมแน่นอนครับผมเฮ้ยเขาเอานะ โอ้โหไทยเกมนะผมไทยเกมนะไม่เป็นไรนะผมใจหายวูบเลยนะใจหายวูบเลย อ่า ไม้แรกกันไทยเกมนะวันนี้จะมาแทงแค่สองสามไม้พอนะทุกคน ถ้าใครอยากได้เทคนิคนะ add ไลน์ผมมาได้เลยนะ add ไลน์ผมมาได้ ผมไม่เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงว่าเทคนิคของผมมันคืออะไรนะผมใช้ได้จริงๆนะใช้ได้จริงๆรับประกันเลยนะครับ อ่า โอเคหน้าสวยนะหน้าสวยโก้งไปโก้งเข้าไป โอเคโก้งสวยนะผม บวกแน่ๆครับบวกแน่ๆไม้นี้ โอเคครับบวกนะครับผม ไม้แรกก็บวกไปที่เรียบร้อยนะ อ่า เทคนิคของผมคือง่ายๆเลยนะเทคนิคของผม อยากได้เทคนิค add ไลน์มาเลยนะ add ไลน์มาสอบถามกันก่อนได้นะครับผม ไป มานี่ขอจัดไปที่ banker แล้วกันนะครับผม <coughs> อ่า มาสวยๆอือหือ โอ้โห โกงไปก่อนเลยให้เขาโกงไปก่อนโกงโอเคบอดนะครับผมบอด อ่าบวกนะครับผมไม้ที่สองบวกนะครับ อ่า <coughs> แหม เล่นยังไงก็ได้ตังค์นะครับผม ผมมีเทคนิคในตัวอยู่แล้วนะครับ จัดไปเลยนะครับผม โอเค ถ้าใครสนใจนะถ้าใครสนใจนะครับผมสนใจก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้นะโอ้ยเขาป๊อกแปดอ้าว อือหือ ไม่เป็นไรนะผมไม่เป็นไรนะว่าคิดจะป๊อกเก้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราทบเงินเอานะเดี๋ยวเราทบเงินเอา ไม่เป็นไรนะครับผม ทบเงินได้นะทบเงินได้การเดินเงินก็สำคัญนะการเดินเงินนะสำคัญที่สุดเลยนะครับอ่าสองร้อยบาทนะครับผม โอเคเปิดมาเลยนะครับผม แหมคนแจกไพ่นี่หน้าอกใหญ่มากเลยนะ เปิดมา โอเคสองกับสาม โอเคอาเราห้า โกงไปก่อนโกงไป โอ้เขาห้าเหมือนกันนะครับ โอ้เราไม่เอานะไม่เอา <coughs> ไทยเกมนะผมไทยเกม แหม อ่า เปิดมาเลยนะครับผม โอเคเอาสวยๆมาหกเจ็ดแต้ม โอเคเจ็ดแต้มโอ้โหเขาป๊อกแปดนะครับผม <laughs> เขาป๊อกแปดนะอือหือ <coughs> ไม่เป็นไรทบเงินเอานะทบเงินเอา เป็นสี่ร้อยนะผมสองร้อยก็เป็นสี่ร้อยเลยนะ อ่า เราแทงกันให้ดูสดๆนะครับผม เปอร์เซ็นต์บวกมันได้อยู่แล้วนะครับผมเทคนิคนี้ ถ้าอยากรู้ก็มา แอดไลน์ผมมานะครับผม แอดไลน์ผมมาถ้าอยากทราบเนาะ อ่า โอเค แล้วหนึ่งแต้มนะครับ โอเคเขาบอดนะผม อ่าหนึ่งแต้มก็ได้กินนะครับผมหนึ่งแต้มก็ได้กินนะ บวกอยู่นะผมได้กำไรอยู่นะครับผมยังได้กำไรอยู่นะครับ อ่า มาอีกสักไม้เนาะอีกสักไม้ผมก็ได้กำไรอยู่แล้วนะครับผมนี่ขึ้นเป็นสามพันแล้วนะสามพันหนึ่งแล้วนะครับ อีกสักไม้ก็ยังได้นะครับผม เปิดมา โอ้โหเขาเจ็ดเลยนะครับ แต้มลดไปแต้มลดไปสี่แต้มโอเค โอเคเขาบอดบวกอีกแล้วนะผม บวกอีกแล้วนะครับ อ่ะ ก็ได้กำไรมานะผมได้กำไรมา เยอะเลยนะครับได้กำไรมาเยอะเลย สี่ร้อยกว่าบาทนะครับสี่ร้อยกว่าบาทนั่งยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะ โอเคนะผมถ้าใครสนใจนะที่อยากจะ เล่นเกมเดียวกับผมนะสามารถแอดไลน์มาได้นะครับผม แล้วอย่าลืมบอกนะว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับผมชื่อช่องก็บอกอยู่แล้วนะ ถ้าใครสนใจนะครับผมขั้นต่ำเปิดเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ